สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังช่องเจสี Channel เนาะค่ะ มื้อนี้ก็วันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มื้ออื่นเฮาก็สิทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วเนาะค่ะว่าสิออกตัวใดค่ะ ค่ะมื้อนี้ แอดมินก็สิมีแนวทางจากเลขน้องสาวสมุทรปราการค่ะปะทะเลขปฏิทินมาฝากมาตอนท่านผู้ชมผู้ฟังค่ะ ก็ขอขอบคุณน้องสาวทั้งสมุทรปราการค่ะที่ส่งแนวทางมาให้ทั้งช่องค่ะ ขอให้น้องสาวมีสุขภาพแข็งแรงให้รวยๆ ให้กิจการรวยๆขายของก็ให้รวยๆเด้อน้องเด้อค่ะ อัน เลขปฏิทินกะคุณพ่อ เอฟ ซี ทางโคราชโทรมาหาแอดมินเมื่อวาน เมื่อวานนี้แอดมินก็เข้าเมืองก็มาลง คลิปหนึ่ง อันตอนแลงเนาะค่ะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนั่น พอดีเมื่อวานนี้ ลงคลิปของเอพรฝันแม่นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปตอนเข้าแลงเนาะค่ะตอนเช้านี้ก็เลยมา ลงเลขของน้องสาวสมุทรปราการค่ะ แนวทางน้องสาวสมุทรปราการ ให้มานี่ก็เข้ามาตลอดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เข้าแทบทุกงวดเนาะค่ะ กับมี เอฟ ซี ล้อเลขน้องสาวสมุทรปราการกับมี เอฟ ซี ถามหาหลายเนาะค่ะ เอฟ ซี หลายท่านคือบ่เอาหน้าเอ้ยพรลงแน่แล้ว แล้วอยากอายกล้องค่ะแล้วบ่อันให้ออกหน้าค่ะก็เลยเอาหน้าแอดมินแอดมินหน้ามา <laughs> อัน เอฟ ซี บางท่านก็โอ๊ยคือบ่เอาหน้าเอ้ยพรลงแน่ อืมแล้วแล้วขอสงวนไว้ค่ะท่านผู้ชมเอาเสียงเราลงได้อยู่แต่ว่าหน้าเราบ่ทันได้อันอยากเปิดเผยตัวตนค่ะท่านผู้ชมก็เอาอันตามที่เอื้อยเราสะดวกเนาะค่ะก็เอาแค่แนวทางกับเสียงเอื้อยเรามาลงค่ะแอดมินก็ไปถ่ายอยู่บ้านเราพุ่นล่ะค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้ ค่ะ ของคุณแม่แจ้งข่าวคุณแม่สายวิ่งค่ะ เอฟ ซี คุณแม่สายวิ่งแล้วบ่สบายเราคำนวณเลขบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมแล้ว แล้วย่างบ่ได้แล้วลงเฮียนบ่ได้เลยกะ อืม จักสิว่าจั่งใดเนาะเราก็บ่ได้คำนวณค่ะก็ขอผ่านคุณแม่สายวิ่งไปก่อนเด้อค่ะงวดเนี่ยค่ะ ก็ให้เราสบายดีก่อนเนาะค่ะคุณแม่เราบ่สบายแอดมินก็บ่อยากไปรบกวนให้เราใส่สมองค่ะท่านผู้ชมก็ให้เราพักผ่อนเราก็อายุหลายแล้วเนาะค่ะแปดสิบห้า แปดสิบหกปีบ่เป็นหยังค่ะแอดมินก็จะพยายามหาแนวทางอ่าดีๆมาฝากมาตอนท่านผู้ชมผู้ฟังเนาะค่ะก็คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะแอดมินก็ อ่าอยากได้แนวทางแบบใดค่ะแต่ว่า เลขของอาจารย์ ทางชัยภูมิอะค่ะกะล้อเบิ่งงวดนี้เกินนะคะของพระอาจารย์เพิ่นสิเข้าบ่ถ้าเข้างวดหน้าแอดมินว่าอันพระอาจารย์ก็เพิ่นก็ว่าอยากจะลงให้อยู่ดอกค่ะเบิ่งจักงวดสองงวดไปก่อน ค่ะถ้าเข้างวดนี้งวดหน้าก็สิได้เบิ่งเลขของพระอาจารย์ไปล่ะค่ะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลากลับไปเบิ่ง ตัวเลขกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชม เลขน้องสาวสมุทรปราการค่ะบนล่างเด้อค่ะเพิ่นให้มาหาศูนย์หกศูนย์หาเก้าหกเก้าสี่หาง เลขสามตัวเพิ่นให้เจ็ดห้าศูนย์แปดห้าศูนย์เจ็ดหกเก้าแปดหกเก้าค่ะท่านวันที่สิบหกกันยายนหกหกค่ะท่านผู้ชมอะ แคปหน้าจอค่ะเลขน้องสาวสมุทรปราการ งวดวันที่สิบหกกันยายนหกหกค่ะ ไปเบิ่งเลขปฏิทินกันค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขปฏิทินนี่จะยาวเนี่ยจากหน่อยเนาะค่ะ เลขปฏิทินเพิ่นงวดวันที่ วันที่หนึ่งนี่ค่ะท่านผู้ชม วันที่หนึ่งเดือนหกนี่ หนึ่งเดือนหกนี่ออกสองเจ็ดสองเนาะค่ะเนี่ยมันออกเจ็ดสองค่ะมันออกตรงเนี่ยค่ะ สองเจ็ดสอง ข้างล่างออกศูนย์เก้าค่ะวันที่หนึ่งเดือนหกค่ะ วันที่สิบหกเดือนหกก็ออกแปดเจ็ดสอง ก็ออกแปดเจ็ดสองกับสามศูนย์เนาะค่ะ ท่านผู้ชม เนี่ยเจ็ดสองเนี่ยออกสองรอบค่ะ มันสิเป็นจากงวดลองนับมึงค่ะแอดมินสินับให้เบิ่งอันนี้สองงวดแล้วมั้งค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ มาวันที่ อ่าวันที่หนึ่งเดือนเจ็ด นี่ค่ะ ออกหกศูนย์ห้าเนาะค่ะเนี่ยศูนย์ห้าเนี่ยค่ะ วันที่ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดออกหกศูนย์ห้า วันที่สิบหกเดือนเจ็ดออกห้าสามศูนย์ค่ะออกสามศูนย์เนี่ยค่ะเนี่ยห้าสามศูนย์เนี่ยตรงเนี่ยเข้าสามตัวเลยค่ะตรงๆเลยเนี่ยสามศูนย์ค่ะ อ่ามาวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดเนาะค่ะออกสี่ห้าสามเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ห้าสาม เข้าสามงวดตรงเลยค่ะเนี่ยตรงนี้ <laughs> ของเดือนเจ็ดอะค่ะ เอา มาเดือน วันวันที่สิบหกเดือนแปดเนาะค่ะเนี่ยออกเจ็ดแปดสองค่ะท่านผู้ชมเนี่ยเต็มเต็มเลยเจ็ดแปดสองค่ะวันที่สิบหกเดือนแปดค่ะ เจ็ดแปดสอง แอดมินก็ซ้อมเบิงแอดมินก็เลยมาลงให้ท่านผู้ชมเบิงงวดมังหันเนาะค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ
วันที่หนึ่งเดือนเก้าเนี่ยค่ะออกเจ็ดแปดเนี่ยค่ะเจ็ดแปดเนี่ยค่ะเต็มเต็มเลยนี่ค่ะท่านผู้ชม ที่เหลืออยู่แม่นหยังมันบ่ค่ะกับเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดสาม หลักแปดจะเอาบ่ค่ะเอากะแปดสี่แปดสามหลักศูนย์กับศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์สาม นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม นี่จะเอาเอาตรงนี้ ตรงนี้ก็เคยออกเลยค่ะท่านผู้ชมงวดวังหันนะคะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม มักบ่บ่มักกับผ่านเนาะค่ะเป็นเลขปฏิทินค่ะท่านผู้ชม แอดมินกระทายมาให้เบิ่งเนาะค่ะเอา แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะปฏิทินเงินล้านบ้านแอดมินค่ะ คุณพ่อบอกว่าอยากเบิ่งหน้าปกเนาะค่ะ สวัสดีปีใหม่สองห้าหกหก รับทรัพย์รับโชคตลอดปีค่ะ ร่ำรวยมั่งมีรวยรวยค่ะ นี่ค่ะ รวยรวยค่ะนี่หน้าปกเด้อค่ะคุณพ่อเป็นอยากเบิ่งหน้าปกเนาะค่ะเอา แอดมินกระทายให้เบิ่งค่ะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกหกค่ะนี่คือภาพหน้าปกมันค่ะคุณพ่อ ค่ะท่านผู้ชมได้รับชมตัวเลขปฏิทินกับเลขน้องสาวสมุทรปราการเป็นจังใดค่ะแนวทางมักน้ำเพิ่นบ่ค่ะ มักกะจัดขัดกับผ่านจังว่าเนาะค่ะตัวเลขทุกโตกะมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดกะโปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะท่านผู้ชม แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะประสบความสำเร็จในหน้าที่และการงานเจริญรุ่งเรือง โชคดีมีโชคสุขภาพแข็งแรงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเงินล้านขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ